อาฮาซ่าจัง หน้าควงแขนขนาบ ดูท่าทีสุภาพ โฉดใช่ไหมอยากทราบ งาบซะดีไหมเรา <laughs> วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ หน้ากระซิบเบียดกายกระแส แล้ววางมือแมะไว้บนหัวเนา <laughs> ไว้บนหัวเขา อย่ากระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงา ใจจังเลย อื้อหือ บึกบึน อาฮาเท่จริง <laughs> คู่ใครนั่นนิงเป็นบ้า นี่แค่นอน นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาฮาใจหายวาบ อือหือ เท่จริง อาฮา บึกบึน หน้าควงแขนขนาบ ดูท่าทีสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ งาบจะดีไหมเรา <laughs> งาบจะดีไหม <laughs> งาบจะดีไหมจะกัดปากแม่ แม่รู้นะ จะตบปากแม่ แม่ไม่สุภาพเลยแม่ทำเสียงแบบนี้ไม่ดีเลยนะแม่ ใครรู้ว่าคุณแม่สิบเอ็ดรอดอ งาบจะดีไหมเรา ให้ให้คุณแม่ร้องแบบนี้เหรอมันไม่ใช่นะ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ หน้ากระซิบเบียดกายกระแส แล้ววางมือแมะไว้บนหัวเขา อย่ากระซิบเบาๆกินภูเขาไฟกับแม่อ่ะดื่ม ดื่ม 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 เรามาดื่ม ดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง เฮ้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้ไหม ฉันจะรักเธอ รักไปจนตาย ทานนี้ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวได้ทำธุระ ทำภารกิจ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะเจอกัน ช่วยมาดูย้อนหลังกันนะคะ ในไฮไลท์นะคะ <laughs> ได้ ได้หน่อยก็ยังดีนะคะ เก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ดอกบัวยังไม่บาน โปรยทานเอาคนข้างหลังไว้ จ้องมองปากแม่นะตาเป็นมันเลย จะกัดจะตบใช่ไหม คุณแม่อย่าพูดมากนะหนูไม่ชอบ ดูซิจะตบไหมจะตบปากแม่แม่ตบปากหนูนะ กัดปากแม่แม่กัดปากหนูนะอืม อืม เห็นไหมเห็นไหมเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว มือเล็กๆของเจ้าน่ะนะมาตบปากแม่เนี่ยเจ็บนะแม่มีเล็บนะ เรานะเขี้ยวเล็บเยอะนะ นางอิจฉานะเนี่ยอิจฉาแม่ใช่ไหมแม่สวยกว่าใช่ไหม ใช่ค่ะแม่แม่ขาวกว่าหนูหนูหนูหน้าดำฮ่าโกรธโกรธโกรธเดี๋ยวหนูจะไปซื้อ บัตรออนมามาทาเนี่ยดำปีเลยเนี่ยหน้าหนูเนี่ย <laughs> สวย สวยแบบดำๆอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจดำแม่พาดำ <laughs> หนูไม่ได้ตั้งใจดำแม่พาดำ <laughs> แม่พาดำ <laughs> ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยหนูหนูกับแม่ได้เนี่ยเห็นหน้าเห็นหน้าแม่เนี่ยเห็นหน้าหนูไหมเนี่ย <laughs> ผมแม่กับตัวหนูอะ <laughs> สีเดียวกันเลย <laughs> ผมแม่สีน้ำตาลตัวหนูก็สีน้ำตาล <laughs> ถ้าหนูตกบันไดไปแม่มองไม่เห็นหนูเลยนะ หนูต้องยิ้มอย่างเดียวนะ หนูต้องทำงี้ <laughs> หนึ่งสองสามแชะหนูต้องหนึ่งสองสามแชะนะแม่จะเห็นหนูถ้าหนูไม่แชะหนูแม่ไม่เห็นเลยหนึ่งสองสามแชะ <laughs>